หลอกเลยอ่ะ
มีคนไม่ไม่มีคนหิ้วกระเป๋า
ไม่เดี๋ยวขนให้ได้ไม่เป็นไร เออ
โอ้
อันตื่นยังเนี่ย
หมีลืมตา
แล้วเดี๋ยวกระเป๋าเล็กอ่ะ
ของของแกรนปะ
ช่วยไหม
มามามาช่วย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 มาน้ำเดี๋ยวช่วยถืออันนี้ให้
เป็นเดือนเหรอ ไอโยนขอบคุณค่ะ
หมี สวัสดี
ตื่นแล้ว
ไม่เป็นไรผู้ช่วยเยอะน้ำ
กี่ชุดเนี่ยวันเนี้ยฮั่น
อะไรฮะ
กี่ชุดเนี่ย
ชุดเดียวชุดเดียว
โหลดปะ
ชุดเดียวทั้งไปทั้งกลับเปล่า อ้าวอ้าวอ้าว
ของเข้าไปด้วยในบ้าน ขอรูปนึงทางนี้เอาคนตื่นด้วย ตื่นด้วย ตื่นยัง อันนี้ อันนี้ของใครของแกรนนะ
อ่ะ
เป็นของน้ำที่แน่
ไปแล้วนะทุกคน เจอกันนะคะ
จะเพิ่งถ่ายนะคะ
อ่า
ๆอัพไอจีให้ด้วยนะ
อ้าว
ใครเหรอคะ
ฮั่นเดอะสตาร์
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อ้าวพี่ปุ๊ก
เข้าได้ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ ไปด้วยกันเหรอคะ
ไปอ่ะ
อ้าวเหรอ
พอแล้ว
มาส่งมาส่งพอแล้ว
โดดงานกันมาด้วยลืมเหรอ
ขอถ่ายรูปกับน้องได้ปะจะไปยืนข้าง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงน้องเขาขนของอยู่เปล่าไปดีให้พี่เขาถ่ายให้ แอะแอะสุกี้
ๆ
ฮั่นฮั่นแดดร้อนใช่ปะ
ขอบคุณนะคะ อันนี้โหลดจ้ะ อันนี้ไม่โหลด อันนี้ไม่โหลด อันนี้ต้องโหลด
ไหวเปล่า
พี่ขวัญช่วย
ไปะอ้าวโน่นอีก โน่นอีก มาอันนี้เอาไปให้อ่ะ
พี่ขวัญบ๊ายบาย
เจอกันนะ
อันให้ไม่ได้หรอกมั้งเนอะ
เลี้ยวขวา ขวาเลี้ยวขวาลูกของฝากโอ้โห
แพลนเดี๋ยวพี่จะเอาข้าวยัดใส่กระเป๋านี่นะ
เออให้เข้า
เอาข้าวไปด้วย
อ๋อข้าวนึกว่าข้าวจริงๆจ้ะสามเดือนจ้ะ
ใครเขาด้วยปะ
ห่านมองเห็นเปล่า
เห็นครับ
นกฮูกปะเนี่ย มีปัญหาอะไรกับน้องวะอ้าว